พาชมบรรยากาศสวนนะคะพี่น้อง ดูซิมะเขือเทศ เต็มต้นเลย ผักปลอดสารนะคะ ปลูกเองกินเอง กินไม่ทันแล้ว ดกมาก ลูกเยอะเลยอะ บรรยากาศหลังฝนตก บรรยากาศหลังฝนตก บรรยากาศดี พาดูสวนนะคะ พาชมสวน เศรษฐกิจพอเพียง เพียงพอแบบบ้านๆ พริกกระดกดก พริกกระดกดก ดูบรรยากาศ บรรยากาศดี บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง หลังฝนตกอากาศเย็นเย็น เหมือนฝนก็จะมาอีกแล้ว ดูท้องฟ้า ลูกเต็มต้นเลย มะเขือเทศ โอ้ยต้นถั่ว ถั่วนี่ก็ปลูกนานแล้ว มันแก่หมดแล้ว ต้นมันแก่หมดแล้ว จะถอนทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่ค่ะเนี่ย ดอกไม้ก็สวยสวย แต่มันแก่หมดแล้ว เดี๋ยวจะเก็บ เก็บเม็ดมันไว้ เก็บเม็ดมันไว้ปลูกใหม่อีก อ่า กำก่อน บรรยากาศหลังฝนตก แต่เหมือนฝนจะมาอีกแล้ว มืดมาแล้ว อากาศดีนะคะพี่น้องนะ ตอนนี้ฝนตกรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ